สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน สองห้าหกแปดนะครับ ครับงวดนี้เด่นแปดกับสองนะครับ เด่นแปดกับสองนะครับ แปดก็มีแปดสาม แปดหก แปดห้า แปดสี่ สองสาม สองหก สองห้า สองสี่นะครับ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสี่นะครับ ก็ มีเท่านี้แคปไว้เลยนะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาหนังสือก็มาดูคำเตือนนะครับ คำเตือนนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับความปรารถนาดีจากช่อง เอช chaiชาแนลเลขเด็ดหวยแม่นๆนะครับ แคปไปเลยนะครับ แอดว่าน่าจะเข้านะครับงวดนี้นะครับ น่าจะติดมาหนึ่งตัวนะครับ ติดมาหนึ่งตัวนะงวดนี้ ก็มาดูกันเลยนะครับ สำหรับหมัดเด็ดนะครับหกกับเจ็ดนะครับหมัดเด็ดหกกับเจ็ดนะครับ หกสี่หกแปดหกเก้าหกห้านะครับ เจ็ดก็จะมีเจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดห้านะครับ หนูน้ำทิพย์สมายนะครับห้ากับหกนะครับห้ากับหกนะครับ สูตรโหราศาสตร์นะครับ สองกับแปดนะครับสองกับแปด ล่างนะครับเจ็ดกับแปดนะครับ มาดูหน้านี้กันเลยนะครับ แม่ยาตาทิพย์นะครับ ห้าแปดหกนะครับห้าแปดหกน่าจะติดมาหนึ่งตัวอยู่นะครับห้าแปดหก ชาวบ้านบอกเลขนะครับแปดนะครับสาม สองนะครับ ติดมาหนึ่งตัวนะครับ ติดมาหนึ่งตัวนะครับ สวยนะครับสองตัวนี้นะครับ สวยนะครับ นะครับตัวนี้ตัวหนึ่ง สามตัวนะครับสวยๆ แล้วแต่ความ ชอบส่วนบุคคลนะครับ ใช้วิจารณญาณก่อนการรับชมนะครับ มาดูงวดที่แล้วนะงวดที่แล้วนะงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้าไหมเออสิบหกมีนา สามกับสี่นะครับสามกับสี่ก็เข้าไปที่สามสองนะครับ บนล่างนะครับบนล่างเลยนะครับ ใครว่าหนังสือไม่แม่นนะครับ ก็แม่นทุกเล่มนะครับ หมวดที่แล้วหมัดเด่นนะครับสามกับศูนย์นะครับก็มาสามหกกับสามสองนะครับก็เข้าไปที่สามสองนะครับ นี่ครับนำทิป วี พี นะครับเข้าไปที่หกสามนะครับ สามสองก็เข้านะครับ สูตรโหราศาสตร์นะครับ เลขบนนะครับสามกับสี่นะครับล่างหนึ่งกับสองนะครับก็เข้าเต็มๆนะครับ แล้วน้ำเมยาตาทิพย์นะครับเข้าไปที่สามสองนะครับ สามศูนย์ห้านะครับเข้าไปที่สามสองนะครับ นี่ครับชาวบ้านบอกเลขนะครับ สองสี่เจ็ดนะครับ เข้าไปที่สองสามนะครับ เต็มเต็มนะครับ เต็มนะครับ โอ้ใครอยากแคปไปดูนะครับ แปดสามสองนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ออก งวดนี้แปดสามสองนะแปดสามสอง แคปไปเลยนะครับ เราไปตามต่อนะครับ ชานมนะครับสี่แปดเก้านะครับสี่แปดเก้านะครับ นี่นะครับบอกให้มาทีไรออกทุกทีนะครับมาหนึ่งตัวนะครับวันนี้มาสองตัวเลยนะครับเก้าสองสามนะครับ วันนี้เก้าสองสามนะครับ วันที่แล้วเข้าไหมเออ ไปแล้ว จานมนะครับศูนย์สองสามนะครับมาทั้งสองมาทั้งสามนะครับวันที่แล้วนะครับวันนี้สี่แปดเก้านะครับสี่แปดเก้านะครับ จ่าทรงพลังครับแปดสี่ศูนย์นะงวดที่แล้วชนสามนะครับสามมาสามนะครับวันนี้ชนสี่นะครับ สี่จะมาหรือเปล่านะครับ ที่แล้วกรุงเก่าเข้าสามหกนะครับ สามหกสามครับกรุงเก่า วันนี้นะครับเก้าสองสามนะครับเก้าสองสามนะครับ เลขโหรานะครับ ลืมให้ดูเลขโหรานะครับงวดที่แล้วก็เข้าไปที่หกสามตรงๆนะครับ อาจารย์แม่นจริงนะครับ นี่ครับงวดที่แล้วนะครับ เข้าหกสามนะครับนี่ครับ วันนี้แปดและเก้านะครับ เลขอาจารย์แม่นจริงนะครับ เลขโหราศาสตร์นะครับ สองกับหกนะครับสองกับหกงวดที่แล้วสี่เจ็ดไม่เข้านะครับ อาจารย์สมโชคนะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับงวดที่แล้วนะครับ มาดูงวดนี้นะมาดูงวดนี้นะ วันนี้เด่นบน สามหกห้าสี่นะครับดึงเด่นมาที่ห้าหกกับห้านะครับ เลขท้ายสองตัวนะครับ สามเจ็ดเก้าห้านะครับดึงเด่นมาที่สามกับเจ็ดนะครับ เลขพรเทพนะครับเด่นสองกับหกนะครับสองสามสองเจ็ดสองห้าสองสี่นะครับ หกสามหกเจ็ดหกห้าหกสี่นะครับ แปดสามแปดเจ็ดแปดห้าแปดหนึ่งนะครับ ก็เข้าไปที่ หกสามกับสามสองนะครับงวดที่แล้วนะครับ ดูกันนะครับว่าวันนี้จะเข้าต่อเนื่องเปล่านะครับ วันที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ มาดูวันนี้นะครับ หกกับห้าครับ หกกับห้าจะเข้าต่อเนื่องเปล่านะครับ แอดก็ว่าน่าจะเข้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เป็นหนังสือเล่มสุดท้ายนะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็น เลขเด่นล่างนะครับเด่นล่าง คลิปเด่นล่างนะครับ ถ้าใครเป็น หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ดูคลิปหน้านะครับ เด่นล่างนะครับเป็นสรุปล่างนะครับแล้วก็จะเป็นชุดสรุป โค้งสุดท้ายนะครับก็ตาม นี้นะครับ ก็สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับก็มีหมวด Super Thanks นะครับสนับสนุนช่อง ช่วยค่าปากกาหนังสือดินสอนะครับ ก็กดเข้าไปได้นะครับ ก็ท่านใดที่พอจะมี กำลังทรัพย์ก็สนับสนุนช่องนะครับเป็นสปอนเซอร์ช่องนะครับ จะได้มีทำคลิปดีๆให้มา เอฟ ซี ได้มาดูกันนะครับ ใครจะสมัครสมาชิกช่องก็สมัครสมาชิกช่องได้นะครับ ทำเลขน้อยหางให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ